สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับช่องพี่ไก่ไทยดัตอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ไก่พามาชมการยกบ้านค่ะ มันเป็นบ้านสีชมพูนะคะ ปกติเนี่ยตอนที่พี่ไก่สร้างเนี่ยเอาไว้เลี้ยงแมวนะคะ
Feel it coming on my throat. Guess I better wash my mouth out with soap. God, I wish I never spoke.
แต่วันนี้เราจะ มายกค่ะยกไปไว้ข้างหลังเพื่อว่าเรากำลังจะสร้างบ้านใหม่นะคะ ตรงด้านหน้า พี่ไก่มีพื้นที่ ทั้งหมดก็คือ144ตารางวานะทุกคนแต่ตอนนี้เราจะย้ายบ้านสีชมพูไปอยู่อีกมุมข้างหลังนะคะ เราจ้างรถเครนมายก แล้วก็มีคนงานรวมทั้งหมดประมาณ8คนนะ ดูขยันขันแข็งกันมากเลย คือพี่ไก่จ้างเข้ามาเหมาทั้งหมดเนี่ย ทั้งการยกแล้วก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้เนี่ย ใช้งบประมาณไปประมาณ 45,000 เพราะว่าตอนยกเนี่ย ไม่ค่อยจะเสียหายมากแต่ว่าก็มีบางจุดที่ว่า มันลอดนิดนิดหน่อยๆนะถือว่า ยกได้สมบูรณ์แบบและก็เอาใจใส่มากที่สุด ซึ่งตอนแรกช่างก็แจ้งมาแล้วว่าอาจจะเกิดความเสียหายไม่มากก็น้อยแต่น่าจะมากเพราะว่ามันจะยกแล้วมันจะห่อ แต่การยกในครั้งนี้เราใช้เหล็กดามนะอย่างที่เห็น เกือบจะไม่บุบสลายเลย ประมาณแค่ 5% เอง แล้วเขาก็เก็บรายละเอียดให้เราสำเร็จเรียบร้อยหมดเลย นี่ถือว่าเป็นขั้นแรกนะทุกคนในการจะเริ่มสร้างบ้าน ในพื้นที่ของตัวเอง เดี๋ยวพี่ไก่จะมาอัปเดต ต่อไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าทุกคนสนใจก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ติดตามดูคลิปพี่ไก่อัปเดตการสร้างบ้านนะ จะเป็นการสร้างบ้านที่มีสระน้ำในบ้านด้วย ค่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดูต่อไปเรื่อยๆนะคะ บ้านนี้จะหนักประมาณ1ตันหรือว่า1,000 กิโลแต่พี่ไก่คิดว่ามันน่าจะเกินกว่านั้นนะทุกคน และรถเครนที่ใช้ก็เป็นรถเครนขนาดเล็กที่สามารถเข้าประตูบ้านได้เลย ใครเคยยกบ้านแบบนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ งั้นวันนี้พี่ไก่ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ